ครับ มาเดินโลตัสที่กันทราครับ พอดีมาเจอ เครื่องคิดเลขสำหรับ เอ่อสำหรับนักศึกษาครับ สมัยผมเรียนเนี่ยตอนเรียนวิศวะเนี่ยได้ใช้บ่อยมากครับ ตัวนี้นะคาซิโออันนี้เป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ สามร้อยห้าสิบ อี เอส พัทนะครับเรามาดูว่า มันเป็นยังไง เดี๋ยวผมว่าจะซื้ออยู่นะครับ เอาไว้ใช้สอนด้วยนะครับ เด็กจะได้ใช้เป็นด้วย แต่มันก็มีอยู่นะครับ เครื่องที่วิไลแต่ว่ามันเป็นเครื่อง ค่อนข้างที่จะ ล้าหลังหน่อย เรามาดูนะครับ มาดูฟังก์ชัน นี่ฟังก์ชันเขาจะเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฟังก์ชันอ่ามองเห็นไหมครับ กด Shift เก้า ซี แอล อาร์ หนึ่ง Setup แล้วก็เท่ากับ yes นี่ก็คือ Setup ระบบนะครับอ่าเรามาดูวิธีการใช้เบื้องต้นก่อนนะครับ อ่ากด on ครับตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมา แต่ถ้ามันติด มันติดอ่าฟังก์ชันอื่นให้เราทำการเคลียร์ก่อนนะครับ แล้วก็กด Shift นะครับ กด Shift ตรงนี้ แล้วก็กดโหมดครับ อ่า มันจะมี Math นะครับ Line Degree Radian นะครับ Fix นะครับ อันนี้เป็นของวิทยาศาสตร์ Science อันนี้ norm normally ก็คือปกติ แล้วก็กด Shift แล้วก็กด แปด ครับ อ่า เลือก หนึ่ง หรือ สอง ก็ได้ครับ เราก็กด สอง ปาบมันก็จะเป็นปกตินะครับ มาดูฟังก์ชันอื่นนะครับ อ่า มาดูตัวนี้ตัวอ่า เศษส่วนนะครับ กดตรงนี้นะครับ อ่า อ่า กดตรงนี้ครับ เศษส่วน หก หารด้วย หก กดตรงนี้ครับป้าบ หกหารหกเท่ากับหนึ่งเห็นไหมครับ อ่า ผมจะเอา root สองก็ได้ครับ กด root root สองเท่ากับ อ่าสองคราวนี้เราอยากให้มันเป็นตัวเลขอย่างอื่นใช่ไหมครับ แล้วก็กด เอส ดี นะครับ เห็นไหม root สองเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับ ต่อมาเรามาดูฟังก์ชันอื่น มาดู สี่สิบห้าไซน์ สามสิบ ก็ได้ครับ อ่า อันนี้ อ่า มันจะเท่ากับ สี่สิบสอง ส่วนสองเอ่อสี่สิบห้า ส่วนสองใช่ไหมครับ กด เอส ดี เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ กด ln ก็ได้ครับนะ กดยกกำลังก็ได้ ห้า ยกกำลังสองเงี้ย ครับห้า ยกกำลังสองเป็น ยี่สิบห้า ห้า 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 ยี่สิบห้า ห้า ยกกำลังสอง ครับ แต่ห้ายกกำลังสามดูนะครับ ห้า ยกกำลังสามจะเท่ากับเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบ ห้า ใช้ดีนะครับ เครื่องนี้ ใช้ดีมาก แล้วก็มาดูฟังก์ชันอื่นด้วยครับ อ่า เครื่องหมายติดลบข้างหน้า สาม ลบสาม บวกสอง เท่ากับลบหนึ่งนะครับ หรือ สี่สิบห้า คอส สามสิบ นะครับ นี่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็เท่ากับ นะครับ มันจะเป็น สี่สิบห้า รูทสามหารสอง แล้วก็กด เอส ดี ตรงนี้นะครับ จะให้เท่ากับ สามสิบแปด อ่า สี่สิบห้า คอส สามสิบ องศาจะได้ สามสิบแปดจุดเก้าเจ็ด นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เวลาเวลาเราจะปิดใช่ไหมครับ เรากดชิป อ่า กดชิปแล้วก็กด ออฟ ก็จะปิดนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันคร่าวๆครับ ฟังก์ชันคร่าวๆ ถ้าเรียนกับผมเนี่ย ผมจะพากดหมดเลยนะครับ ถ้าเรียนเกี่ยวกับคำนวณนะครับ ผมจะพาเด็กนักเรียนกดหมดเลย ใช้ทุกปุ่มนะครับ ไซน์คอสแทน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการเขาไปศึกษาในมหาลัยเขาจะได้ เรียนรู้เบื้องต้นนะครับ แล้วเขาจะได้ทันเพื่อนนะครับ เวลาไปเรียนคำนวณนะครับ วิศวะ นะผมจบวิศวะเครื่องกลครับ ถนัดมากเลยใช้เครื่องคิดเลขยี่ห้อนี้ คาซิโอ ครับ บางรุ่นจะดีๆหน่อย มันจะมี memory เก็บไว้ครับ แล้วก็ข้างหลังนี่เราดูได้นะครับ เนี่ย มันจะมีฟังก์ชันให้เราดูนะครับ วิธีการใช้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ